แลบลิ้นแลบลิ้นเร็วเร็ว
ไม่แลบ
แลบนิดเดียวแลบนิดเดียว
อ่ะสวยไหม
ถ่ายรูปเลยค่ะจะถ่าย
มามาถ่ายให้ถ่ายให้
ป้ามายืนตรงนี้ค่ะป้ามายืนตรงนี้
โอ้ท่านะจะถ่ายรูปนะ นิ่งๆนะจะถ่ายรูปแล้ว นิ่งๆนะเฉยๆดิ ถ่ายแล้ว อ่ะ
แกต้องถ่ายรูปตลอดเลย
สวยไหม
อาจารย์จัดการ
สวยไหม
ไหนดูรูปตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยรูปใครรูปใครเนี่ย
อย่างนี้
รูป
แอบด้วยแอบมาด้วย
แล้วรูปใครเนี่ยรัตนามานี่ก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่ก่อน
ไม่ก็รู้แล้วเป็นลูกฉันน่ะ
ทำไมหน้าทำไมหน้าตา
ขออีกรูปขออีกรูป
ขอรูปขอรูป
มองกล้องดิมองกล้องมองกล้องเลย สวยไหม
จ๋าจัดสรรให้หนูด้วยเธอ พี่ถ่ายรูป
มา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  มา เฉยๆนะ เฉยๆนะ
โอ๊ย
ไม่ยันถ่าย
เมื่อกี้เอวว่า
ใครจี้จี้ที่ไหน
เอาพี่ถ่ายรูปมา
อ่ะถ่ายรูป
มามามาหันหัน เฉยๆนะหันมาดิ เฉย
ยิ้ม
ยิ้ม ไม่ใช่แกไหมเนี่ย
ไหน
บอลบอลบอล บอล บอล
ไม่หนาวค่ะ
ไม่แกล้งให้
แต่ว่าลมพัด
ให้แกมีสติไง
เย็นๆ
กำลังมาแล้ว
แจ่มมาก
อ่าเฉยๆนะ เฉยๆนะ
แล้วพี่หน่อย ไอ้นี่ไหนครับพี่เร็วเร็วพี่เร็ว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 
ไม่แลบ
เร็วนิดเดียว เร็วนิดเดียว
อ่ะสวยไหม
โอ๊ย พระจ๋าจัดสรรเดี๋ยวนี้ด้วยเธอค่ะให้ตำรวจแล้วเอาปืนยิงไอ้เหี้ยนี่เลย โนดมาจริงๆด้วย
อ่ะไม่เป็นไรเอาถ่ายรูปมาให้เสร็จเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปอารมณ์เจาะอารมณ์เจาะอ่ะ mini heart เนี่ย
ใครที่ไร้กาจต่อหนูนะพระจัดการด้วย
บอกให้ mini heart ก่อน
เอาถ่ายเร็วๆเข้าอ่ะนะคะ
ถ่ายให้ถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้
พี่โนดเป็นตำรวจ
พี่โนดรู้ด้วย
ไม่ต้องเลย
พี่เดียวรูปเดียวเลย
เอารูปเดียวรูปเดียว
รูปเดียวรูปเดียวรูปเดียว
นี่นี่ไม่ต้องไม่ถ่าย เข้าที่นอนแล้ว
ลบลบอ่า
สวยป่ะ
อุ้ยสวยจังเลย
ให้เพื่อนดูด้วยเพื่อนดู
อุ้ยสวยจังเลย
พระจ๋าจัดกิจการด้วยเทินค่ะ นี่แหละ โดนแน่ พี่โนดก็อีก พี่โนดเขากำลังคุย พี่พี่โนดเขากำลังคุยกับพระสงฆ์
สวยจะตายเออใครว่าไม่สวย
เอาเราจะขึ้นแล้วไม่อยู่แล้วนะพระจ๋า
โอเคอาเมน
พระจ๋าจัดการความเป็นจริงด้วย
อันนี้ใช่พระไหม
กูไม่พูดกับมึง ขอพระทำโทษอย่างหนักและจัดการอย่างจริงจังจริงใจด้วยเทิน
จัดการไปเลยค่ะ
คนบ้านใต้เขามองดูอยู่
เออคนบ้านใต้เขาดูอยู่นะมึง
แล้วเราจะไปออกบ้านเหนือด้วยนะคะ
ไม่ต้องมาพูดเลยค่ะ
อย่าพูดเลยค่ะอย่าพูด
ให้พระทำโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนัก
ไอเฮียไอเฮีย
มึงพูดตะกี้ยังไงกับกูอ่ะ
ไม่พูดอะไรเลย
โอ้โห จะถ่ายใช่ไหม
โอเค มามามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
โอ้
เนี่ย คนบ้านใต้เขาโดนใจนะ
โดนมากเลยนะ
เขาโดนใจจริง
ใช่
พระจ๋าลงโทษไอ้นี่มันด้วย พระจ๋า
ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไประบายให้คนบ้านใต้ฟัง
โดนแน่นอน